สวัสดีครับวันนี้รีวิวมีด3เล่มนะครับ เป็นพร้อมฝัก2เล่มนะครับ แล้วก็ ไม่มีฝัก1เล่มนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตัวพร้อมฝักก่อนนะครับ ครับผม เล่มนี้ด้ามฝักทำจากไม้ประดู่นะครับ ลายสวยๆเลยนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียม2จุดนะครับ เจาะรูร้อยเชือก1จุดครับ ใบยาว 4.2 นิ้วนะครับ ทำเป็นผิวไฟรอยค้อนนะครับ ทิ้งรอยชุบนะครับ ไม่ได้ขัดขาว สันหนานะครับ เป็นเหล็ก SUP9 ครับ ใบยาว 4.2 นิ้ว ใบกว้าง 1.3 นิ้วนะครับ สันหนา 8 มิลนะครับ มาพร้อมด้ามไม้ประดู่ฝักไม้ประดู่สวยๆนะครับ ด้ามยาว 4 นิ้วนะครับ อีกเล่มเป็นชุดไม้พยูงนะครับ ด้ามฝักทำจากไม้พยูงนะครับ วัตถุดิบทำจากเหล็กแหนบ10 ล้อนะครับ ขัดผิวไฟนะครับ ตรงสันทำคมหลอกนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ ปักหมุดทองเหลือง2จุดนะครับ เจาะรูร้อยเชือก1จุดนะครับ เล่มนี้ใบยาว 5.1 นิ้วนะครับ เหล็กแหนบนะครับ ใบกว้าง 1.6 นิ้วครับ ส่วนสันหนา 6 มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงครับ ยาว 5 นิ้วนะครับ มาพร้อมฝักไม้พยูงนะครับ สวยๆเลยนะครับ ส่วนเล่มนี้ครับ ไม่มีฝักนะครับ ทำจากเหล็กบาเลื่อยนะครับ บาเลื่อยสตินนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ เจาะหมุดอลูมิเนียม2จุดนะครับ หมุดโมเสก1จุดนะครับ เจาะรูรอยเชือกนะครับ เป็นมีดปล่อยท้ายนะครับ ด้ามไม้พยูงดำสวยๆเลยนะครับ ตกแต่งด้าม เล่มนี้ใบยาว 6.3 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 1.5 นิ้วครับ สันหนา 5 มิลนะครับ ตรงสันทำเป็นกันลื่นนะครับ ด้ามไม้พยุงยาว 4.7 นิ้วนะครับ เกือบ 5 นิ้ว ครับ เอาเป็นราคาเล่มนี้ก่อนเลยนะครับ ราคา 1,800 รวมส่งนะครับ เล่มนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ชุดพร้อมฝักไม้พยุงนะครับ ราคา 1,700 รวมส่งนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นพร้อมฝักไม้ประดู่นะครับ ราคาชุดนี้ก็ 1,500 รวมส่งนะครับ สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ